สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาคดีหมายเลขดำออ่างสามเก้าเจ็ดสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยชุมนุมดาวกระจายปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดขับไล่นายสมัครสุนทรเวชนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาห้าเป็นโจทก์ฟ้องอดีตแกนนำพันธมิตรเก้าคนประกอบไปด้วยพลตรีจำลองศรีเมืองนายสนธิลิ้มทองกุลนายพิภพธงชัยนายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์นายสมศักดิ์โกไสยสุขนายสุริยะไสยกตศิลานายชัยวัฒน์สินสุวงศ์นายอมรอมรรัตนานนท์หรือรัตยุทธศิระโยธินภักดีและนายเทิดภูมิใจดีร่วมกันเป็นจำเลย หนึ่งถึงเก้า ในความผิดฐานร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหรือว่าวิธีอื่นใดๆเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงรัฐบาลโดยใช้กำลังข่มเข็นใจหรือใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนในหมู่ประชาชนและก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายหรือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านในเมืองโดยเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้มีหน้าที่สั่งการโดยผู้กระทำคนหนึ่งคนใดมีอาวุธและเมื่อเจ้าพนักงานสั่งให้เลิกแต่ไม่เลิกตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบหก สองร้อยสิบห้า และสองร้อยสิบหกนะครับ กรณีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กลุ่มพันธมิตรได้รวมตัวกันต่อต้านและก็ขับไล่นายสมัครสุนทรเวชนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นคดีนี้เนี่ยศาลอาญาอ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ยกฟ้องพลจำพลตรีจำลองศรีเมืองจำเลยที่หนึ่งนายสุริยะไสยกตศิลาจำเลยที่หกส่วนนายชัยวัฒน์สินสุวงศ์นายอมรอมรรัตนานนท์หรือว่ารัตยุทธเนี่ยนะครับแล้วก็นายเทิดภูมิใจดีจำเลยที่ เจ็ดถึงเก้า มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหนึ่งห้า แต่เมื่อพิเคราะห์พฤติการแห่งเจตนาคดีและเหตุผลประกอบอายุประวัติอาชีพและความประพฤติการศึกษาอบรมและสุขภาพจำเลยทั้งสองแล้วก็เห็นควรรอกำหนดโทษไว้สองปีนะครับ ต่อมาเนี่ยสามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลอาญาได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์โดยเห็นว่าจำเลยที่ เจ็ดถึงเก้า ไม่มีความผิดจึงพิพากษาแก้ให้ยกฟ้องทั้งสามด้วย อัยการโจทยื่นฎีกาขอให้ศาลฎีกาพิพากษาลงโทษจำเลยทั้งเก้าคนด้านนายชัยวัฒน์ก็บอกว่าไม่ได้มีความกังวลใดๆอายุขนาดนี้แล้วหากศาลยกฟ้องก็กลับบ้านถ้าลงโทษไม่รอลงอาญาก็เข้าคุกคดีนี้ผ่านมาสามศาลแล้วจะมีข้อยุติอย่างไรก็รอดูคำพิพากษาของศาลและคิดว่าจะเป็นบรรทัดฐานสำหรับการเคลื่อนไหวของประชาชนในการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญในการทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเพราะทั้งเก้าคนได้เชื่ออย่างสุจริตใจว่าทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้หยุดใช้อำนาจฉ้อฉลของรัฐบาลและรัฐสภาในขณะนั้นมีการใช้สิทธิชุมนุมอย่างสงบปราศจากอาวุธแต่ฝ่ายโจทก์ระบุว่ามีการกระทำผิดเกี่ยวกับทางอาญาในเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องจึงเป็นการยืนยันว่ารัฐธรรมนูญเมื่อประชาชนใช้สิทธิทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ก็ปกป้องคุ้มครองได้ระดับไหนและ ขอบเขตระหว่างรัฐธรรมนูญกับการทำผิดทางอาญาเป็นอย่างไรนะครับคดีนี้จะเป็นอีกคดีที่ชัดเจนคดีหนึ่งนี่คือสิ่งที่ทางด้าน จำเลยนั้นเนี่ยให้ข้อมูลนะครับจนต่อมาเนี่ยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับคุณผู้ชมศาลฎีกาตรวจสำนวนปรึกษากันแล้วมีประเด็นวินิจฉัยว่าคดี ที่อัยการโจทก์ฟ้องจำเลยที่ หนึ่งถึงหก เป็นการฟ้องซ้ำกับคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง หนึ่งแปดเจ็ดแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือไม่เห็นว่าการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรเป็นการกดดันให้รัฐบาลคุณสมัครนั้นเนี่ยลาออกนะฮะซึ่งโจทก์ฟ้องเป็นหมายเลขแดงออ่าง หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็หมายเลขแดงออ่าง หนึ่งแปดเจ็ดแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปแล้วกับความผิดในคดีนี้เป็นฐานความผิดมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านในเมืองตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบหกแล้วก็มาตราสองร้อยสิบห้าดังนั้นจึงเป็นความผิดกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับก็เลยทำให้เชื่อได้ว่านี่เป็นการฟ้องซ้ำ ที่ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยนั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยนะ ในขณะที่ ในส่วนของจำเลยที่ เจ็ดถึงแปด นั้นเนี่ย เจ็ดถึงเก้า นั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ได้แก่นายชัยวัฒน์สินสุวงศ์นายอมรอมรรัตนานนท์หรือว่ารัตยุทธเนี่ยนะและนายเทิดภูมิใจดีเห็นว่าได้ขึ้นปราศัยเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยมาร่วมชุมนุมขับไล่รัฐบาล นะครับ นอกจากนี้จำเลยที่เจ็ดยังเดินทางไปชุมนุมปิดถนนมิตรภาพจังหวัดนครราชสีมาส่วนจำเลยที่แปด นำผู้ชุมนุมไปปิดล้อมสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยการกระทำของจำเลยที่ เจ็ดถึงเก้า เป็นการร่วมชุมนุมที่มีการปิดกั้นการจราจรจึงพิพากษาแก้เป็นว่าการกระทำของจำเลยที่ เจ็ดถึงเก้า นั้นเนี่ยเป็นมั่วสุมต่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองตามมาตราหนึ่งร้อยสิบหกซึ่งเป็นความผิดกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามมาตราหนึ่งร้อยสิบหกอนุสองและอนุสามซึ่งเป็นบทหนักสุดให้จำคุกคนละหนึ่งปีแต่มีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้หนึ่งในสามคงจำคุกคนละแปดเดือนโดยไม่รอลงอาญาลงอาญาหลังจากนั้นเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ควบคุมตัวจำเลยที่ เจ็ดถึงเก้า ไปเรือนจำนะฮะเพื่อรับโทษตามคำพิพากษาศาลฎีกาซึ่งถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ในขณะที่จำเลยที่ หนึ่งถึงหก นั้นเนี่ยถือว่าเป็นคดีที่มีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดในความผิดซึ่งได้ฟ้องแล้วโจทก์จึงนำการกระทำความผิดในคราวเดียวกันมาฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยที่ หนึ่งถึงหก เป็นอีกคดี ไม่ได้จึงเป็นการฟ้องซ้ำที่ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยมานั้นศาลฎีกาก็เห็นพ้องเท่ากับเป็นว่าอันว่านะครับ มีแกนนำพันธมิตรเนี่ยสามคนวันนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องเข้าไปนอนในเรือนจำครับ